ถุ่มพักเข้าไปจะแซ่บจะแซ่บ
กักตุนอาหารบัดนี้หมดมันก็มาเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มได้อัน แกงปลาใส่ ผักนางขมดังสมพี่น้อง แกงปลาใส่ผักดังขมดังสมบ่แม่นสิสามสิบปีแล้วบ่บ่ได้กินมื้อนี้สิกิน
เอ้ยกินรถแม่
โอ้ยมันหลายมันไง
นี่ป่นปลา
กินบ่แล้วบ่กินบ่แล้วก็มาใส่นี่ขั้นหัว
แกงปลาดังขมดังสมขมเหมือน
อ้ออย่ามาอีก
อุ้ยกูก็ไว้หัวเดียวกู
พี่น้อง อันนี้ปลา อันนี้แก้ว
ที่จังว่าซับสี่หัว
ต้มผัก
บ่ขุมดอก
กับข้าวเยอะแยะพี่น้องเอ้ยสินี้มาบวชอยู่หอดมือสุดท้ายไก่สิหอด
ได้แล้วบ่ซ่อน
บ่อยากเมื่อไหม นี่กับข้าว กินกับดินกับหยางสิล่ะพี่น้องแซ่บคือเก่า
อ้าวไผเอาซ่อนไผมานี่
ไม่รู้ นอนวัด
ซ่อนสีแดงซ่อนก่อน
มันคือเป็นเบาๆซ่อนข่อยคือจังบ่เป็นแนวนี้
เอากับว่าเอาคันมันบ่
ไผเอามาแตะใส่
กินเข้าไปกินร่วมกันเบิดทุกอย่างทุกอย่างพี่น้อง
มันเหนียวเลย
เมซี่ เมซี่ตุ่มก็กินคือเพิ่นนี่แหละพี่น้องของหวานของข้าว
คือบ่ถ่ายของหมู <laughs> จากว่ามัน
เบิดแล้ว
อย่าได้เอาหลายทุกคน
สมัคร
เอาเจียว
อาหารพื้นบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผัดผักบุ้งเก็บมาเศร้า
ปล่อยได้หอนนี่ได้
ลาบปลา
เราอยู่แดง
อันนี้เมี่ยง
ช่วยหน่อยให้เรา
กัวกิ่ง
หมูไม่ว่านตอม
แจวใหญ่ไข่
ตักสองถ้วยที่เซียว
ไข่ทรงเครื่องแล้วก็ผักปลอดสารค่ะ
ครบแล้วหมูนี่
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ผักดังขมดังสม เพิ่นมาจังหันเมซี่แต่ว่าเมซี่ออกวัดแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มาจังหัน อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องเอ้ยสาวตุ่มบ่อยากเมื่อบานละบาน
เขาบอกอันนี้บอกหม้อนะ เศร้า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 หมว่า
แมงวันก็มา
โอ้สั่นเศร้าหมก็เศร้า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 เย็นเศรษฐีขี้เหนียวว่าเจียว
โอ้ยเขาทอด